ขอนอบน้อมคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ และสวัสดีท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน สำหรับหัวข้อในวันนี้จะขอหยิบยกเรื่องของยายเขียน ศิษย์ของหลวงพ่อปาน นั่งกรรมฐานถอดจิตไปไหว้พระจุฬามณี โดยหลวงพ่อพระราชพรหมยาน หลวงพ่อฤาษีลิงดำ วัดท่าซุง นี่ฉันจะเล่าเรื่องผู้หญิงที่เก่งกว่าพระให้ฟัง ฉันจะเล่าให้ฟังคนหนึ่ง ชื่อเขียน จำให้ดีนะ ยายเขียน แต่ว่าแกเขียนหนังสือไม่เป็น แต่ทำไมพ่อแม่ดันไปตั้งชื่อว่าเขียนทำไมไม่รู้ แกอยู่อำเภอบางปลาม้า จังหวัดสุพรรณบุรี หลังจากพวกฉันขึ้นกรรมฐานแล้ว ประมาณเดือนเศษ แกก็มาขึ้นกรรมฐานวันนั้นเป็นวันพฤหัสบดี วันพฤหัสบดีนี่เป็นวันครู ถ้าในพรรษามีคนมาขึ้นกรรมฐาน พวกต่างจังหวัดมักจะมากันเรื่อยๆ เมื่อมากันแล้วขึ้นกรรมฐานแล้ว ก็จะอยู่ฝึกกับหลวงพ่อปานประมาณ7วันบ้าง 15 วันบ้าง แล้วภาระในการกินอยู่หลับนอน ก็เป็นเรื่องของหลวงพ่อปาน ท่านรับเลี้ยงทุกคนทุกประเภท คนเจ็บไข้ได้ป่วย คนไปเยี่ยมท่านคนไปศึกษาพระกรรมฐาน คนทำงาน ท่านเลี้ยงทั้งนั้น เจริญกรรมฐานกับหลวงพ่อปาน จะเล่าเรื่องยายเขียนต่อไป ยายเขียนแกมาเจริญกรรมฐานกับหลวงพ่อปาน หลวงพ่อปานท่านก็ให้เจริญอานาปานุสติกรรมฐาน ควบพุทธานุสติกรรมฐาน ควบกสิณ3อย่าง อานาปานุสติกรรมฐาน คือพิจารณาลมหายใจเข้าออก ให้รู้ว่าลมเข้าลมออก หายใจสั้นหรือหายใจยาว พุทธานุสติกรรมฐาน เวลาหายใจเข้าภาวนาว่าพุทธ หายใจออกภาวนาว่าโธ อันนี้เป็นพุทธานุสติกรรมฐาน ควบกรรมฐาน2อย่าง แล้วก็ให้พิจารณาเพ่งพระพุทธรูปองค์ใดองค์หนึ่ง ให้จับตามองให้จำได้ หลับตาภาวนาให้นึกถึงภาพพระองค์นั้นด้วย อันนี้เป็นกสิณ อันนี้ท่านฉลาด โบราณท่านฉลาด แต่โดยมากท่านสอนกรรมฐานแบบนี้ ถ้าคนมีอัธยาศัยไม่เฉพาะ ท่านให้กรรมฐาน3อย่างร่วมกัน แล้วเป็นเหตุให้ได้สมาธิได้ง่าย เพราะการเพ่งภาพกสิณ หรือการจับลมหายใจเข้าออกนี้ ทั้งสองอย่างนี้เป็นสภาพของฌานสี่ทั้งคู่ ยายเขียนอำเภอบางปลาม้าแกมาขึ้นกับหลวงพ่อปานแล้วพอหลับตาไอ้หลับตาตอนต้นน่ะพอสมาทานแล้วก็หลับตาแล้วก็ลืมตาขึ้นท่านก็บอกว่าแม่เขียนพยายามเข้านะ แม่เขียนจะได้ดีในไม่ช้านี้แน่ ท่านรู้ด้วยรู้จริงๆทีนี้ยายเขียนคนนั้นแกมาเจริญกรรมฐานอยู่กับหลวงพ่อปาน คือฝึกอยู่ที่วัด3 วันหลวงพ่อปานท่านบอกว่าแม่เขียนกลับได้แล้วเพราะทำเองได้แล้วแล้ววันหลังถ้ามีอะไรข้องใจสงสัยอะไรแม่เขียนก็ถามฉันได้นะหรือให้ลูกเขียนมาถามก็ได้ฉันจะอธิบายให้แม่เขียนไม่ต้องมาบ่อยๆเพราะไปมาลำบาก สมัยนั้นเรือยนต์มันไม่ค่อยจะมีหรอกจะไปทีก็มีเรืออยู่เวรเดียวเขาออกแต่เช้าถ้าไม่ทันลำนั้นก็ต้องพายเรือไป หรือไม่งั้นก็ต้องเดินไป ถ้าพายเรือไปก็หมายความว่าต้องลงแต่เช้าตรู่จนกระทั่งค่ำนั่นแหละถึงจะถึงอำเภอบางปลาม้าถ้าเดินก็ตั้งแต่เช้าจนถึงบ่ายเพราะเดินลัดทุ่งได้นี่มันเป็นอย่างนั้นสมัยนั้นรถเรือหายากยายเขียนแกก็กลับบ้านแกอยู่ในตลาดอำเภอบางปลาม้า พอกลับมาแล้วไปสัก7 วันเศษปรากฏว่าลูกเขามาตามหลวงพ่อปานเขามาเล่าให้ฟังว่าตอนเช้าเห็นแม่ไม่ออกมาจากห้องเขาเรียกเท่าไหร่แม่ก็ไม่ได้ยินทีนี้ก็ช่วยกันงัดประตูเข้าไป ปรากฏว่าแม่นั่งสมาธิเฉยหายใจก็เกือบไม่หายใจ หายใจลมระรวยน้อยๆหลวงพ่อปานถามว่ามีใครไปแตะต้องร่างกายบ้างหรือเปล่าเขาบอกว่าเปล่าท่านบอกว่าดีแล้วท่านก็บอกว่าให้กลับก่อนพรุ่งนี้ฉันจะไป วันนั้นท่านก็เป่าหมู่เทวฤทธิ์บอกว่ายายเขียนไปเที่ยวพระจุฬามณีใครจะไปดูยายเขียนเที่ยวบ้าง เอาเข้าแล้วทุกคนอยากรู้ทั้งพระทั้งฆราวาสติดตามท่านไปประมาณ100 เศษ เป็นอันว่าเจ้าของบ้านไม่มีที่รองรับต้องไปพักที่สวนหงส์ตรงกับอำเภอบางปลาม้าแล้วท่านก็พักอยู่ที่นั่นท่านบอกว่าตั้งแต่วันที่เธอเห็นแม่ไม่ตื่นนั่งไม่ตื่นไม่รู้สึกตัวครบ7 วันเมื่อไหร่ให้เธอมาบอกฉันแต่เช้าบอกคณะลูกท่านไปพักที่ไหนลาภก็เกิดแก่วัดนั้นคนไปหามากมายและวัดนั้นกำลังจะสร้างศาลาท่านก็เลยไปโปเปบอกบุญสร้างศาลาส่งกว่าจะกลับก็ได้เงินให้วัด10,000 เศษสมัยนั้น 10,000 ก็เรียบร้อยศาลาสร้างไม่เหลือหมายความว่าไม่มีอะไรจะเหลือให้สร้างอีกแล้วเงินหมื่นเยอะแยะเหลือแลไม่เหมือนสมัยนี้ศาลาหลังหนึ่งตั้งหลายแสนสมัยนู้นจริงๆศาลาบางหลังเขาสร้าง 2-3 พันก็เสร็จ แต่หลังจากนั้นพอหลวงพ่อปานเข้าไปแล้วเขาก็เลยขยายแปลนไปหลายแบบขยายหน้าขยายหลังกลายเป็นเงิน10,000 บาทพอดี เมื่อถึงวันที่7ลูกชายของโยมเขียนก็เข้ามาบอกหลวงพ่อปานบอกว่าวันนี้เป็นวันครบวันที่7แล้วครับ ท่านก็บอกพวกเราให้ไปดูไม่รู้ว่าไปดูอะไร เมื่อท่านข้ามเรือไปพวกเราก็ข้ามตามฉันก็ไปด้วยทุกคนก็ไป พระที่นั่นก็ไป พระเจ้าของวัดก็ไป ชาวบ้านเยอะแยะล้นหลามวันนั้นตลาดอำเภอบางปลาม้าข้าวแกงขายรวยคนมายิ่งกว่าดูงานวัดเสียอีกเขาบอกว่าที่อำเภอบางปลาม้านี่ไม่เคยมีคนมามากมายขนาดนี้มีงานอะไรประจำปีก็ไม่เคยมีคนมากคราวนั้นคนมากจริงๆยิ่งรู้ว่าหลวงพ่อปานไปด้วยอย่างนั้นเปิดกันใหญ่ เมื่อท่านข้ามไปแล้วท่านก็สั่งให้ลูกสาวบอกต้มข้าวต้มไว้ให้เละทีเดียวแล้วอาหารก็อย่าใช้เป็นชิ้นเอาอาหารอ่อนๆปลาตายแล้วก็ได้ต้มลงไปด้วยต้มเป็นข้าวต้มปลาบอกว่าเครื่องปรุงที่แข็งๆเหนียวๆห้ามใส่เด็ดขาดเขาก็ถามว่าโจ๊กได้ไหมขอรับลูกชายเขาถามบอกมีโจ๊กก็ดีเขาก็เลยไปจัดโจ๊กเข้าไว้พอประมาณบ่ายสัก1 โมงยายเขียนก็รู้สึกตัวลืมตาขึ้นพอเห็นหลวงพ่อปานแกก็ก้มลงกราบหลวงพ่อบอกว่าโยมรับประทานข้าวต้มเสียก่อนร่างกายจะได้มีกำลังเพราะร่างกายขาดอาหาร7 วันแล้วแกบอกว่าไม่เป็นไรเจ้าค่ะอิฉันอิ่มอิ่มเจ้าค่ะอิ่มใจเหลือเกินท่านก็ไม่ยอมท่านให้รับประทานโจ๊กแกก็รีบกินเพราะแกกลัวจะไม่ได้คุยกับหลวงพ่อปาน พอรีบกินเสร็จหลวงพ่อปานถามเรื่องราวว่าโยมเรื่องราวมันเป็นมายังไงจึงได้นั่งหลับตาไปถึง7 วันอย่างนี้ ความจริงน่ะไม่ใช่ท่านไม่รู้ท่านรู้แต่ก็อยากให้โยมแกเล่าให้ฟังคนอื่นจะได้รู้ตามความจริงจากปากของแกเองโยมเขียนแกก็เล่าให้ฟัง บอกว่าฉันก็มาปฏิบัติตามที่หลวงพ่อสั่งเจ้าค่ะพิจารณาลมหายใจเข้าออกภาวนาหายใจเข้าว่าพุทธหายใจออกว่าโธ แล้วก็เพ่งรูปพระพุทธเจ้ารูปพระพุทธเจ้าจำเข้าไว้ วันนั้นรู้สึกว่ารูปนั้นแจ่มใส รูปพระที่เพ่งไว้หลับตาเห็นภาพแจ่มใส กลายสภาพเป็นแก้วประกายพรึกแพรวพราวสวยงดงามมากมีอารมณ์ตั้งมั่นไอ้อย่างนี้เขาเรียกว่าฌานนะเข้าถึงระดับฌานเมื่อมีอารมณ์ตั้งมั่นดีแล้วก็ปรากฏว่ามีพระสงฆ์องค์หนึ่งรูปร่างสวยมาก อายุประมาณ30 ปี เดินถือดอกบัวมา3 ดอก มาถึงก็มาชวนว่า โยมจะไปไหว้พระจุฬามณีไหม แกบอกว่าอยากไปเจ้าค่ะ แต่ว่าก็ไปไม่ได้ ท่านบอกว่าถ้าโยมจะไปแล้วก็อาตมาจะพาไป แต่ก็ตกลง พระก็จับมือพาจูงไปตามทาง บอกว่าทางใหญ่ขาวสะอาด ขึ้นไปเขตพระจุฬามณี พอขึ้นไปถึงแล้วก็พาเข้าไปภายในพระจุฬามณี ภายในเจดีย์นะ เข้าไปในนั้นเห็นท่านบอกว่าจะเข้าไปไหว้พระเขี้ยวแก้วของพระพุทธเจ้า พอเข้าไปแล้วแทนที่จะเห็นพระเขี้ยวแก้วเป็นเขี้ยวธรรมดา กลับไปเห็นพระพุทธเจ้ามีฉับพรรณรังสี มี6ประการแจ่มใส สวยงดงาม บอกว่าดูแพรวๆสวยงามมาก ดูแล้วไม่อิ่มไม่เบื่อ ก็เข้าไปถวายนมัสการ รูปพระพุทธปฏิมากร และรูปเปรียบของพระพุทธเจ้า หรืออาจจะเป็นบารมีของพระพุทธเจ้าจริงๆก็ได้ ทรงแย้มพระโอษฐ์ บอกว่าสวยงามมากเหลือเกิน เห็นรูปพระองค์ทรงแย้มพระโอษฐ์แล้ว แต่ก็ไม่ได้พูดอะไร มานั่งชมบารมีอยู่พักหนึ่ง เห็นบรรดาพระทั้งหลายเข้าไปนมัสการ พระแต่ละองค์มีเนื้อเป็นแก้วสดใส มีรัศมีกายสว่าง สักประเดี๋ยวหนึ่ง พระองค์ที่พาไปก็ชวนออกมาข้างนอก บอกว่าประเดี๋ยวบรรดาพรหมและเทวดาทั้งหลายจะเข้านมัสการ โยมออกไปชมข้างนอกเถอะ ก็พากันออกมานั่งที่มุมด้านทิศตะวันตกเฉียงใต้ของพระจุฬามณี แกบอกว่าพระจุฬามณีสีหลากสวยงดงาม ประดับประดาแพรวพราวไปด้วยแก้ว พื้นก็เป็นแก้ว สักประเดี๋ยวเดียวเทวดาและพรหมทั้งหลายต่างพากันมาเป็นกลุ่มๆ มานมัสการพระพุทธเจ้า รู้สึกว่ารัศมีกายสว่างไสวมาก เครื่องประดับกายก็สวยสดงดงาม มองดูแล้วก็เพลินตาเพลินใจ มองไม่อิ่มไม่เบื่อ แต่ละคนสวยงามงดงามจริงๆ ท่าทางยิ้มแย้มแจ่มใส ทุกคนเดินมาเฉียดแกใกล้ๆ แกก็หันมายิ้ม ทุกคนยิ้มเหมือนกัน แต่แกบอกว่าแกไม่อยากมองดูตัวแก มันสวยไม่เท่าเขา มองเขาเพลิดเพลิน ทั้งผู้หญิงผู้ชาย หาคนแก่ไม่ได้ มีแต่คนหนุ่มคนสาวเท่านั้น พอนั่งอยู่สักครู่เดียว พระองค์นั้นก็บอกว่า โยมกลับเถอะ เวลานี้ที่เมืองมนุษย์7 วันแล้ว ร่างกายจะทนไม่ไหว แกขออยู่อีกสักประเดี๋ยวหนึ่ง พระองค์นั้นก็บอกว่าไม่ได้หรอก โยมอยู่ไม่ได้ ร่างกายจะทนไม่ไหว เวลานี้มัน7 วันเข้าไปแล้ว ต้องรีบไป แล้วก็พาจูงกลับมา ทีนี้ท่านทั้งหลายผู้ฟังคงจะสงสัยว่า พระทำไมจูงมือผู้หญิงได้ แต่ความจริงภาพที่เป็นทิพย์อันนั้นไม่เป็นอาบัติ เพราะว่าจิตใจที่เกิดจากราคะจริตมีความกำหนัดในระหว่างเพศย่อมไม่ปรากฏ อันนี้ขอให้เข้าใจ อย่านึกว่าอะไรอะไรที่เขาห้ามในเมืองมนุษย์นี่ เวลาสภาพเป็นผีแล้ว เขาห้าม เขาไม่ได้ห้าม พระองค์นั้นไม่ได้มีจิตกำหนัด พระองค์นั้นจะเป็นใครก็ตาม ทราบไม่ได้ นี่เป็นอันว่าการปฏิบัติกรรมฐานน่ะ ไม่ใช่ว่าจะทำได้ดีแต่พระ แต่ความจริงแล้ว ถ้าวัดตามความจริง คนที่ได้ความดีรวดเร็วจริงๆนั้น ก็คือผู้หญิง พวกผู้หญิงนี่รู้สึกว่าได้เปรียบจริงๆ พวกฉันเมื่อเวลาเห็นผู้หญิงมาขึ้นกรรมฐาน พวกเราก็พากันยกนิ้วว่า ตัวเด่นมาอีกแล้ว เพราะแต่ละคนที่เป็นผู้หญิง โดยมากนำไปปฏิบัติตรง ปฏิบัติถูกตามแบบแผน เพราะกรรมฐานน่ะ ถ้าจะปฏิบัติได้ดีจริงๆ ต้องปฏิบัติแบบโง่ๆ ไม่ใช่คนอวดฉลาด พวกผู้ชายน่ะ โดยมากมักจะเป็นคนโง่ แกมหยิ่ง เป็นคนอวดฉลาด ถือว่าตัวได้บวชบ้าง มีความรู้ เรียกว่ายาวไม่แค่หางอึ่ง แต่คิดว่ารู้มาก อวดวิเศษ คิดโน่นคิดนี่ ครูสอนอย่างนี้ก็ทำอย่างโน้น ครูสอนอย่างโน้นก็ทำอย่างนั้น มีอารมณ์ฟุ้งซ่าน อย่างนี้เขาเรียกว่าไปไม่ได้ไกล แบบการเดินทาง มันเดินไม่ตรง แวะนู่นแวะนี่ มันจะไปถึงปลายทางได้ยังไง สำหรับพวกผู้หญิงมีอารมณ์ดีอยู่สองอย่างคือ 1. ผู้หญิงไม่รู้อะไรมาก เมื่อครูสอนยังไงปฏิบัติตามนั้น ประการที่สองการตัดสินใจโดยฉับพลัน การตัดสินใจเด็ดขาด ผู้หญิงดีกว่าผู้ชาย นี่เป็นปกตินะ ตามธรรมดาเป็นปกติ เรียกว่าการตัดสินใจเฉพาะหน้าฉับพลัน ผู้หญิงรวดเร็วกว่าผู้ชายมาก อาจจะตัดสินใจอะไรก็ตาม อย่างเด็ดขาด คิดจะฆ่าตัวตายเสียยังได้ คิดอยากจะด่าใครกลางถนนหนทาง แม่ด่าด่า อย่างนี้ก็ทำได้ ผู้ชายทำไม่ได้ ที่ว่าอย่างนั้นไม่ใช่ประณามผู้หญิงว่าเป็นคนเลว แสดงให้เห็นว่าผู้หญิงตัดสินใจได้รวดเร็วฉับพลัน และก็โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เพราะการที่ไม่ทะนงตน ไม่อวดรู้ ไม่อวดวิเศษนั่นแหละ ครูสอนยังไงก็ปฏิบัติตามนั้น อย่างนี้แหละเป็นเหตุให้เข้าถึงธรรมะสูงได้อย่างรวดเร็ว นี่เป็นอารมณ์อันหนึ่งที่ผู้หญิงพึงได้ ฉะนั้นส่วนมากการปฏิบัติพระกรรมฐาน ผู้หญิงมักจะได้ดีกว่าผู้ชาย และโดยเฉพาะอย่างยิ่งในสมถะด้านฌาน ถ้าด้านวิปัสสนาญาณ ผู้หญิงเองก็มีความทุกข์มากกว่าผู้ชาย เพราะภาระทางบ้านเป็นหน้าที่ของผู้หญิง การเลี้ยงลูก การดูแลความเป็นอยู่ พอกินหรือไม่พอกินภายในบ้าน เป็นหน้าที่ของผู้หญิง ผู้หญิงจิตเป็นทุกข์เป็นปกติ เมื่อให้พิจารณาทุกข์ตามทุกข์ในอริยสัจ ผู้หญิงย่อมจะเห็นทุกข์ได้ง่าย นี่เป็นความดีของผู้หญิงที่เป็นกำไรอย่างยิ่งในการปฏิบัติพระกรรมฐาน ที่พูดอย่างนี้ไม่ใช่ไปยกย่องสรรเสริญเกินพอดี ที่ประสบมาน่ะ มันเป็นอย่างนี้ อันนี้เล่าถึงปฏิปทาของลูกศิษย์ของท่านตอนหนึ่ง น้อมกราบคติธรรมคำสอนครูบาอาจารย์ ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของที่มาเนื้อหาข้อมูลมาณที่นี้ เพื่อเผยแผ่กิตติคุณเป็นสังฆบูชา และเทิดทูนเกียรติคุณครูบาอาจารย์ และหวังว่าท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน คงจะได้รับประโยชน์จากเรื่องนี้ไม่มากก็น้อย สำหรับวันนี้ทีมงานมัจฉาเสียงธรรม ขอขอบพระคุณค่ะ